สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูบุ๋มอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนคะวันนี้เราก็จะยังอยู่ที่เรื่องเดิมนะคะ ก็คือบทที่สี่ เรื่องเล่าจากพัทลุงนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงาะป่าใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้ครูบุ๋มนะคะ จะให้นักเรียนมาตอบคำถาม ก่อนที่นักเรียนจะตอบคำถาม หยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะคะ ใครที่ลืมแล้วหรือยัง ลืมเรื่องเงาะป่าที่ครูบุ๋มเล่าให้ฟังหรือยัง และเราก็ท่องเป็นทำนองเสนาะแล้วเนาะ แล้วครูบุ๋มก็ให้มีร้องเพลงเงาะป่าด้วย เลเลเอเลลาจำได้หรือเปล่า ทีนี้วันนี้นะคะครูบุ๋มก็จะขอมาเล่าเรื่องย่อๆอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนตอบคำถามให้ได้ เรื่องนี้ครูบุ๋มจะออกข้อสอบด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากจบเรื่องนี้เดี๋ยวครูบุ๋มจะออกข้อสอบรวมรวมทั้งการเขียนจดหมายด้วยนะคะ และทีนี้เดี๋ยวจะสอบเก็บคะแนนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาฟังเรื่องย่อๆก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปตอบคำถาม บทละครเรื่องเงาะป่านี้นะคะ ผู้แต่งก็คือสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ใช้เวลาแต่งเพียง แปด วันเท่านั้นเองนะคะ ขณะที่แต่งท่านทรงประชวรหรือท่านป่วยนะคะ ทีนี้มาดูตัวละคร ตัวละครมีในการตอบคำถามด้วยนะ จำดีๆนะคะ ตัวละครในเรื่องนี้ ตัวหลักๆเลยก็คือคะนัง ไม้ไผ่ สมพลา ลำหับ และก็ฮาเนานะคะ อันนี้คือตัวละครหลักๆที่จะปรากฏอยู่ในเรื่อง ทีนี้จะมาเล่าเรื่องย่ออีกรอบหนึ่งนะคะ เรื่องย่อก็คือคะนังกับไม้ไผ่เนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งคะนังคิดถึงไม้ไผ่ก็เลยจึงไปชวนไม้ไผ่นะคะ ออกไป เที่ยวชมป่า ยิงนกในป่านะคะ ทั้งสองก็ได้ไปพบกับสมพลานะคะ สองคนนี้นะคะคะนังกับไม้ไผ่เนี่ยชื่นชอบความสามารถของสมพลามาก ซึ่งเป็นเงาะป่าผู้ที่เก่งกาจนะคะ ซึ่ง สามารถต่อสู้กับเสือได้ จึงให้สอนวิชาให้เพื่อแลกกับอาหาร สมพานะคะก็เลยสอนวิชายิงลูกดอกอาบยาพิษให้เด็กทั้งสองคนนี้นะคะ จนเกิดความชำนาญทั้งสามคนก็เลยไปลองนะคะ ไปลอง วิชา ไปลองกับเสือนะคะ ซึ่งสมพาเนี่ยเป็นคนยิงนะคะ เพราะฉะนั้นจึงทำให้เสือตัวนั้นตายนะคะ เหตุการณ์ต่อมา ตอนนั้น สมภาก็ไม่รู้นะคะว่าไม้ไผ่มีพี่สาวชื่อลำหับใช่ไหมคะ ทีนี้หลังจากที่รู้แล้วหลายวันต่อมาก็รู้ว่า ลำไม้ไผ่เนี่ยมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น สาวสวยนะคะ สาวสวยเงาะป่านะคะ และทีนี้ก็เลยบอกให้ ไม้ไผ่เนี่ยเป็นพ่อสื่อให้นะคะ เป็นพ่อสื่อก็คือติดต่อ ไปติดต่อไปจีบพี่สาวตัวเองให้นะคะ โดยจะฝากดอกจำปูนแล้วก็เล็บเสือ เล็บเสือไปให้ลำหับ เล็บเสือที่ตัวเองฆ่านะคะ ไปให้ลำหับ ในวันต่อมา ไม้ไผ่ก็เลยคิดอุบายนะคะ คิดอุบายอยากจะ ชวนพี่ไปเก็บดอกไม้นะคะ แต่ว่าในใจของ ไม้ไผ่เนี่ยก็คืออยากจะให้พี่ไปพบกับสมภานะคะ แต่ว่านางลำหับก็เลยคิดว่าน้องชายของตัวเองนะคะ จะชวนไปเก็บดอกไม้ในป่าไปเที่ยวในป่านะคะ ก็เลยตามไปด้วย ขณะที่ลำหับเก็บดอกไม้อยู่นั้นนะคะ อย่างเพลิดเพลินเลย จู่ๆก็เดิน เอามือเนี่ยไปจับงูเข้า นางจึงตกใจจนเป็นลมเลยนะคะ สมภาก็เลยปรากฏตัวก็คือออกมาช่วยนางนั่นเอง แล้วก็เลยบอกความรู้สึกอยู่ในใจของตัวเองว่าแอบชอบนางลำหับนะ แล้วก็นางลำหับก็เลย รักสมภาด้วย รับรักสมภานะคะ ฝ่ายพ่อกับแม่ของฮานาวนะคะ ฝ่ายพ่อกับแม่ฮานาวเนี่ยเตรียมงานแต่งไว้แล้ว เตรียมงานแต่งฮานาวกับลำหับ ลำหับนี่ก็ไม่อยากแต่งงานกับฮานาวนะคะ แต่ว่าก็ขัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าโดนพ่อกับแม่เนี่ยบังคับนะคะ จับให้แต่งงานกับฮานาว ลำหับจึงต้องจำใจจะต้องเข้าพิธีนะคะ ดูจากหน้าแล้ว โอ้โห ไม่ได้มีความสุขในการ ได้แต่งงานกับฮานาวเลยนะคะ เมื่อเสร็จพิธีนะคะฮานาวก็เลยจะพานางเนี่ยไปอยู่บ้านของตน แต่ว่าลำหับก็ไม่ยอมไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้ชอบนะคะ ไม่ได้อยากไปกับฮานาว ไม่ได้อยากแต่งงานกับฮานาว แต่ว่าเป็นเพราะพ่อแม่บังคับให้แต่งนะคะ ไปสมภานะคะก็เลย แอบให้เพื่อนนะคะ ไปซุ่มปาก้อนหินใส่ฮานาวนะคะ ใส่บ้านของฮานาวนั่นแหละ จากนั้นฮานาวก็เลยวิ่งออกไปดู วิ่งออกไปดูแล้วทีนี้แบบพอมีโอกาสนะคะ ที่ฮานาวได้ออกจากลำหับเลย สมภาก็เลย เข้าไปลักพาตัวนางลำหับออกไปอยู่ด้วยกันในถ้ำนะคะ ไปอาศัยอยู่ด้วยกันในถ้ำ ต่อมาเมื่อฮานาวนะคะ กลับมาไม่เห็นก็ไม่เห็นนางลำหับอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยเสียใจมากคุ้มคลั่งก็เลยออกตามหานาง ฝ่ายสมภาเนี่ยก็อยู่กับลำหับอยู่ในถ้ำต่อไปนะคะ หลายวันจนอาหารหมด ก็เลยต้องออกไปหาอาหารนะคะ สมภาก็ได้ไปพบกับฮานาวขณะที่ออกไปหาอาหารนะคะ สม สมภาเนี่ยไปหาอาหาร ส่วนฮานาวก็ไปตามหานางลำหับนะคะ ก็เลยเจอกันระหว่างทาง หลังจากเจอกันระหว่างทางทั้งสองก็เลยต่อสู้กันนะคะ อย่างดุเดือดเลย เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีแบบเรื่องหมางใจกันนะคะ ต่อมามีละครอีกตัวนึงเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือลำแก้ว ลำแก้วเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายของฮานาว นะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายของฮานาวซุ่มดูอยู่ เห็นทั้งสองเนี่ยแบบต่อสู้กันนะคะ พี่ชายของฮานาวเนี่ยก็เลยซุ่มดูอยู่ แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าฮานาวเนี่ยอาจจะเสียทีให้กับสมภา เพราะว่าสมภาเนี่ยเก่งใช่ไหมคะ ขนาดยิงเสือยัง ตายเลยนะคะ ก็เลยแบบ กลัวน้องของตนเนี่ย เสียทีให้กับสมภานะคะ ก็จึงใช้ ลูกดอกอาบยาพิษนะคะ ยิงไปหาสมภา จากนั้นก็เลยสมภาเนี่ยได้รับความบาดเจ็บนะคะ ได้รับการบาดเจ็บก็เลยวิ่งหนี หลังจากที่เขาวิ่งหนีอยู่นั้นนะคะ ก็ลำหับก็เห็น ว่าสมภาเนี่ยไปนานจังเลยนะคะ ก็เลยออกตามหาเหมือนกัน จากนั้นสมภากับลำหับก็ได้มาเจอกันระหว่างทางนะคะ หลังจากมาเจอกันระหว่างทางแล้วก็ เขาโดนยิงไปแล้วด้วยนะคะ สมภาโดนยิงไปแล้วด้วย จากนั้นสมภา ถูกลูกดอกอาบยาพิษเนี่ยก็เลยถึงแก่ความตายไปต่อหน้าต่อตาของนางลำหับนะคะ นางลำหับเนี่ยด้วยความที่เสียใจมาก นะคะ จึงฆ่าตัวตายตามสมภาไปนะคะ เขาทนไม่ได้ที่แบบเห็นคนรักของตัวเองนะคะ เขาก่อนที่ สมภาจะตายนะคะ สมภาได้บอกกับนางลำหับให้ลำหับเนี่ยกลับไปหาฮานาวนะคะ เพราะว่าฮานาวเนี่ย รัก ลำหับมาก แต่ว่าด้วยความที่แบบ ลำหับนะคะ อยากจะแสดงความรัก ว่าตนเนี่ย มีใจให้แก่ สมภาคนเดียวนะคะ ไม่ได้รักลำหับ เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ จะไม่ยอมไปหาชายอื่น ถ้าสมภาตายนางก็จะตายตามไปด้วย เพราะฉะนั้นนางจึงฆ่าตัวตายตาม สมภาไปนะคะ ส่วนฮานาวนะคะ เมื่อรู้ว่าลำหับกับสมภาเนี่ยรักกันมาก แล้วก็ได้เห็นความรักอันเด็ดเดี่ยวของทั้งสองนะคะ สมภากับลำ ที่สมภากับลำหับมีให้กันนะคะ แล้วก็คิดว่าตนเองเนี่ยเป็นต้นเหตุให้ทั้งสองคนตายนะคะ ก็จึง ฆ่าตัวตายตามไปด้วย เรื่องนี้จง ก็จบลงแบบ เศร้าโศกเสียใจนะคะ มีการ ฆ่ากันเกิดขึ้นนะคะ ตายทั้ง สามคนเลยนะคะ จากที่นักเรียนฟังครูบุ๋มเล่าไปรอบสองแล้วเนาะ เพราะว่าเราเรียนไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว วันนี้ครูบุ๋มมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึง เผื่อนักเรียน หยุดเสาร์อาทิตย์จำไม่ได้นะคะ แล้วทีนี้ครูบุ๋มก็จะให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ มีอยู่ ยี่สิบ ข้อ เอ้ย มีอยู่ สิบ ข้อนะคะ อันนี้แบบฝึกหัดนี้นักเรียนทำไปแล้วใช่ไหมคะ เรามา เราหาคำศัพท์กันเนาะ อันนี้ก็คือเราหาคำศัพท์ นะเปิดเหมือนพจนานุกรมเลย ความหมายของปักษาคืออะไร กาเบอะคืออะไร บอเราคืออะไร เราดูแล้วเนาะ ทีนี้ นะคะ นี่คืองานที่ครูบุ๋มจะให้ในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามจากวรรณคดีเรื่องเงาะป่า ข้อที่หนึ่ง ใครเป็นผู้แต่งบทละครเรื่องเงาะป่า ครูบุ๋มอธิบายไปแล้วนะคะ ไม่บอกนักเรียนค่ะ คำว่าตอบนะลูก คำว่าตอบ เราเห็นคำว่าตอบไหม ให้นักเรียนใช้ปากกาแดงนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้น ครูบุ๋มไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะ ตอนนี้ แต่ว่าให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัด ขีดให้เรียบร้อยนะคะ ทำงานให้เป็นระเบียบ ตัวละครหลักในเรื่องนี้มีใครบ้างครูบุ๋มก็อธิบายไปแล้ว ถ้านักเรียนตอบคำถามของครูบุ๋มได้ นักเรียนจะสามารถทำข้อสอบในเรื่องนี้ได้นะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะสอบเก็บคะแนน มีอยู่ สิบ ข้อให้นักเรียนเขียนโจทย์ด้วยนะคะ โจทย์ไม่ยาวเนาะ เขียนโจทย์แล้วก็ตอบตามคำถามที่ครูบุ๋มกำหนดให้เลย ฮะ แล้วมาเจอกันวันหลังนะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะตรวจให้ในชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้เจอกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ